ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจรล่าสุดนะครับมาดูซิว่ากิจกรรมนี้ สมมติคุณต้องการที่จะเหมาตู้เนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ โดยระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็ราวๆ สี่ วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะ โอเคเพื่อการไม่รอช้าเรากดเข้าไปเลยนะครับ ในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีบอกว่าสุ่มแต่ละครั้งใช้กี่คูปองนะครับ ตามนี้เลยนะ โอเคนะครับ โอเคเรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการหนึ่ง skin จากในนี้ต้องใช้ทั้งหมด สามร้อย คูปอง ต้องการสอง skin จากในนี้ต้องใช้ทั้งหมด ห้าร้อย คูปอง ต้องการที่จะเหมาตู้นะเพื่อรับทั้งหมด สาม skin จากกิจกรรมนี้ ต้องใช้ทั้งหมด แปดร้อย คูปองนะครับไม่ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคุณไม่จำเป็นต้องเสียตามที่ผมบอกก็ได้นะครับ บางทีคุณสุ่มแค่ หนึ่งร้อย คูปอง สองร้อย คูปอง คุณอาจจะได้หนึ่ง skin สอง skin หรือว่าสาม skin ไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะครับ แล้วของรางวัลที่มันออกนะครับมันไม่ได้ออกเรียงกันนะ แต่ว่ามันเออไม่ได้ออกเรียงกันนะครับ มันจะออกอันไหนก่อนก็ได้นะครับ ฉะนั้นคุณมีโอกาสได้รับ skin ใหญ่อย่าง skin วอลเลพาร์ตอันนี้ก็ได้หรือว่า skin ของร็อกซี่อันนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงของคุณด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ แต่ว่าเทียนพิเศษเนี่ยคงจะเป็น ชุดของอารัมมั้งนะคิดที่คิดว่าน่าจะ rare ที่สุดนะครับแล้วก็มีโว skin ของอารัมด้วยนะครับโอเคแล้วก็สุ่มให้ดูกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับไป เฮ้ยได้ชุด ผมไม่เล่นนะดิทำไมเวลาที่ผมไม่เล่นตัวไหนมันชอบออกชุดตัวละครนั้นให้ผมวะเฮ้ย เอาโอ้โห skin ไวโอเลตถึงเป็น skin ที่ไม่มีเอฟเฟกต์ skin นะผมก็เรียกได้ว่า อยากได้นะอยากได้อยู่แล้วนะครับ วันที่เจ็ดเอ้ยวันนี้ครบอย่างคุณประสินเดี๋ยวผมให้วรพาคุณประสินเดี๋ยวก็จะมานี้สำหรับกิจกรรมนี้แล้วก็มีกิจกรรมเป็นร้านค้าพเนจร Hunter Hunter นะครับจริงๆมันมานานแล้วนะนะครับแต่ว่ามันเพิ่งมาโปรโมทผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเพิ่งมาโปรโมทนะครับ <coughs> ได้เป็นนะครับเอ้ยเอฟเฟกต์ warp ถาวรนะครับ มันก็ไม่มีพวกอะไรหรอกเป็นแค่ของที่แบบว่า เนี่ยมันถาวรอยู่แล้วนะครับ พวกของพวกเนี้ย มันเป็นของให้เราสุ่มเล่นนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับอุ้ยจริงๆมันมี intro ใหม่ของสปอนเซอร์ผมด้วยนะ แต่ว่าผมยังไม่ยังไม่ได้อัดเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวอัดเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะครับต้องขออภัยสปอนเซอร์ด้วยนะ <laughs> อ่าแอดมินต้นนะครับแอดมินต้น ที บี เจ็ด นะครับโอเคนะครับสำหรับนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เออเออว่ะผมจะส่งของให้คุณประสินนี่หว่า คุณประสินอยู่ไหน คุณประสินวรพัฒน์ซีซั่นที่นี่เลยครับ คุณประสิน ภาสินซีวิวอะไหนวะภาสินซีวิวภาสินซีวิวภาสินซีวิวนี่โอ้ยไม่ถึงเจ็ดวันนี่หรอโถ่เอ้ยยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวแจกคุณภาสินแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะผมจะบอกทุกคนว่าอย่าลืมเด็ดขาดนะครับอ่า login นะครับ login login อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเติมปองต้นเดือนดีนะรับพอดีนะครับได้ skin ชักหน้ามาแล้วนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับทั้งสองกิจกรรมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับโอเคครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะสวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับช่วงนี้ความเกลือครอบงำยังไม่สุ่มดีกว่าสักที่ไหนเราสุ่มไปแล้วนะครับได้แต่ rune กับอีโมจิ <laughs> มีแต่ผมคนเดียวเหรอที่เรียกได้ว่าดวงดีนะครับสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับกิจกรรมแรกผมว่าโอเคเลยแต่ข้อเสียอย่างเดียวคือเป็นการสุ่ม skin ถ้าเลือกรับได้จะดีมากครับส่วนกิจกรรมที่สองคุ้มนะครับในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคูปองสวัสดีขอบคุณครับเห็นสำหรับคุณเอชนิวเอ้ยคุณบอลด้วยนะครับสวัสดีคุณเอชนิวด้วยนะครับอัตราสุ่มโคตรเหลี่ยม ทำไมอะเกลือกันเหรอนะครับสวัสดีคุณคิริโตะด้วยนะครับกรอบโปรไฟล์น่าจะอยู่ที่ดวงนะครับถ้าดวงดีก็ออกถ้าดวงไม่ดีก็ยาวนะครับสวัสดีคุณคิริโตะอาริกาโตโกเซมัสด้วยนะครับเรียกได้ว่า ตอนแรกเนี่ยดูคลิปไม่จบแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ใช่ไหมตอนนี้ก็ดูคลิปจบแล้วขอยินดีต้อนรับทุกคนทุยขอยินดีต้อนรับคุณเทพทูคิริโตะด้วยนะครับเข้าสู่สมาชิกของเรานะครับดูซิว่าคุณคิริโตะเนี่ยจะสะสมหัวใจของเราได้นานขนาดไหนนะครับสมมติอยากมีชื่อในการสุ่ม battle pass ก็สามารถทักมาที่เพจผมได้นะครับเติมครบหนึ่งร้อยคูปองนะอืมแล้วก็ต้องมีใจถึงจำนวนที่กำหนดด้วยนะครับสวัสดีคุณโจเซฟโจซาด้วยนะครับช่วงนี้ไม่มีเวลาดูไม่มีเวลาเล่นเลยครับทั้งงานทั้งค่ายก็เตรียมสอบอีกต่างหากผมไม่เข้าใจว่าทำไมงานค่ายชอบมาอยู่ใกล้วันสอบนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคุณโจเซฟเป็นค่ายไหนนะค่ายของมหาลัยหรือว่าค่ายของประถมนะครับแต่ว่ามันจะมีพวกอย่างเงี้ยมาบ่อยๆนะครับพวกสอบเนี่ยกับพวกเข้าค่ายเนี่ยซึ่งเวลาเราเข้าค่ายเราก็ต้องทุ่มแรงทุ่มเวลาให้กับค่ายใช่ปะเพราะว่าเป็นงานส่วนรวมนะครับหรือว่าจะมีบางคนที่แบบว่าใช้สูตร <laughs> กูแบบว่าไม่เน้นทำกิจกรรมกูขออ่านหนังสือก่อนนะครับก็จะมีหลายแบบนะยังไงคือช่วงเนี้ย มันก็ต้องเป็นช่วงที่แบบว่าเราก็ต้องอุทิศเวลาให้กับกิจกรรมใช่ป่ะฉะนั้นเวลาที่จะอ่านหนังสืออะไรเงี้ยเวลาว่างของเราก็จะไม่ค่อยมีนะครับเรียกว่าต้อง ต้องขยันนะต้องขยันในจะผ่านช่วงสอบช่วงอะไรแบบนี้ไปได้นะครับสวัสดีคุณฮิโรกิด้วยนะครับนี่ฮิโรกิยูริกิโตะนี่เป็นญาติกับคุณคิริโตะด้วยสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณพีมด้วยนะครับวีโร่จะมี skin ใหม่เหมือนคนอื่นแล้วพี่ใจจริงปะเนี่ย ไม่อ่านเม้นเศร้า อ่านดีครับสวัสดีคุณซิเนโร่นะครับคนนี้เขาบอกว่าผมไม่อ่านเม้นอะใช่เหรอ ได้รับใจแล้วยี่สิบสองดวง คุณณัฐวัฒน์เหรอใช่คุณณัฐวัฒน์ไหม อ่านเม้นครับคุณณัฐวัฒน์เนี่ยผมอ่านเม้นทุกทุกทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะใช่คุณณัฐวัฒน์ไหมไม่น่าใช่ปะแต่ว่าได้ใจผมเยอะมากเลยนะ สวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับสวัสดีคุณอาร์เรียด้วยนะครับผมอ่านเม้นนะผมไม่ใช่ไม่อ่านดูคลิปไม่จบ นะครับ แอท Tenmaze เนี่ยผมอ่านทุกอันอยู่แล้วปะนะครับสมมติคอมเมนต์มันไม่เยอะนะถ้าว่าคอมเมนต์เยอะผมจะคัดเฉพาะอันที่แบบว่าดูคลิปผมจบแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยนะครับโอเคเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรอีกบ้างนะครับแล้วถ้าใครนะครับอยากเติมเกมก็สามารถทักมาที่เพจเทนกดที่ช็อปได้เลยนะครับโปรโมชั่นตามนี้นะครับเติมจริงไม่หลอกนะครับเครดิตลืมๆอยู่ข้างล่างนั่นเองนะครับประมาณนี้ใครดูจบพิมพ์มาหน่อยว่าสองเจ็ดนะครับแล้วก็คุณมีเทคนิค จะทำให้ตัวเองไม่ขี้เกียจยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมอยากจะรู้จริงๆผมก็มีวิธีของผมแหละแต่ว่าตอนนี้วิธีของผมมันเริ่มใช้ไม่ได้ผลแล้วเว้ยเพราะว่าตอนนี้ผมอะรู้สึกขี้เกียจมากเลยเพราะว่า ช่วงตอนที่ผมอยู่เสาร์อาทิตย์เนาะผมทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็ลงล็อกเป็นหยุดเสาร์อาทิตย์ไว้นะครับแล้วก็อยู่เสาร์อาทิตย์เนี่ย เชี่ยแม่งไม่ได้อะไรเลยวันอาทิตย์ของผมเนี่ยหยุดไปกับการแบบว่าตื่นเช้ามาทำกับข้าวเสร็จปุ๊บไม่ใช่เช้าด้วยตื่นเที่ยง ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บออกไปซื้อไอ้ต้องซื้อก๊อกอะมาเปลี่ยนเพราะว่าผมไม่อยากเรียกช่างไงแล้วก๊อกแม่งไปซื้อมาก็ไม่ตรงอีกแต่แต่ก็มันพอเปลี่ยนได้แต่ว่ามันต้องอะแดปเตอร์นิดนึงอะกลายเป็นแบบว่ามัน มันเยอะแล้วก็เปลี่ยนก๊อกเสร็จปุ๊บไปซื้อไก่มาหั่นไก่ หั่นไก่ใส่ตู้เย็นซื้อผมซื้อมาอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ซื้อทีละอาทิตย์อะเสร็จปุ๊บก็มาเก็บห้องยังไม่ได้ออกกำลังกายทุกคนใช่ปะ เชี่ยแม่งเที่ยงคืนละแล้วผมเก็บไม่เสร็จด้วยผมเก็บแค่เนี่ยโต๊ะหน้าห้องปุ๊บตรงกรงกระต่ายเหลือที่นอนตู้เสื้อผ้าระเบียงห้องน้ำโอ้โหเลยอีกบานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเหลือเวลากี่วันแล้วเนี่ยจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ห้าวันเองเดี๋ยวแฟนผมก็มาแล้วนะครับเรียกว่าตาเหลือกจริงๆนะครับใครฉะนั้นใครมีวิธีนะครับเรียกว่า ขจัดความขี้เกียจนะครับก็สามารถมาแชร์กันได้นะผมอยากจะเห็นเทคนิคของแต่ละคนนะแต่เทคนิคของผมที่ผมใช้คือ คิดปุ๊บทำปั๊บ แต่มาติดอะไรรู้ปะมาติดแบบคิดปุ๊บอ่าเดี๋ยวที่ต่อก่อนนะเดี๋ยวไป YouTube Short ก่อนนะเดี๋ยวไปนี่ก่อนเดี๋ยวไปนี่ก่อน สรุปไม่ได้ลุกสักทีเว้ยนะเหมือนเมื่อคืนผมที่มันตื่นมาที่ผมตื่นมาอัดคลิปตอนตีสามอ่ะนะครับก็จริงๆผมจะอ่านหนังสือต่อด้วยแต่เอาไปมาไม่ง่วงแล้วก็นอน ไอ้เชี่ยคือผมก็ก่อนที่จะนอนผมนั่งเล่นเกมเลยนะเออก็ง่วงแต่เข้าใจว่ามันไปนั่งเล่นเกมทำไมนะครับประมาณนี้เลยก็โหเป็นอะไรที่ ปัญหาชีวิตของผมมากนะครับยังไงผมอยากให้ทุกคนแชร์กันนะว่า มีวิธีขี้เกียจวิธีแก้ความขี้เกียจของแต่ละคนกันไหมนะครับที่ว่าจะได้แบบมาแลกเปลี่ยนกันนะครับคนที่จะไม่เคยไม่รู้นะครับก็จะได้รู้จากอันนี้ด้วยนะครับตอนนี้ผมเชื่อไหมผมยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะครับกินข้าวแต่ตอนเช้ากับตอนเที่ยง เที่ยงกับตอนบ่ายต้องพูดนี้ นะครับประมาณนี้เลยนะประมาณนี้นะครับก็ต้องขอนะครับเรียกว่าขอเทคนิคจากทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจริงแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับใครมีปัญหาชีวิตอยู่ขอให้สู้ๆนะครับช่วงนี้เรียกว่าเป็นช่วงเอ่อเทอมหนึ่งแล้วช่วงกลางปีนะครับมันจะมีพวกมรสุมมาเรื่อยๆนะผมก็เช่นกันนะรายจ่ายก็เยอะเหลือเกินเหมือนรายได้จะเยอะนะก็ไม่เยอะหรอกเป็นแบบกลางๆมนุษย์กลางๆอ่ะ <laughs> มนุษย์ไม่กลางด้วยค่อนไปทางล่างด้วยนะครับแต่ก็ยังสู้นะครับเหมือนกับทุกคนนั่นแหละนะครับไว้เจอกันจริงๆแล้วนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าไว้เจอกันพูดไว้เจอกันอีกรอบนะครับโอเคไว้เจอกันอีกแล้วอุ้ย บ๊ายบายเจอกันนะผมบ๊ายบาย ไว้เจอกันอะไร